เรามาดูโจทย์กันต่อเนื่องอีกสักหน่อยนะครับนุครับแต่ว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดีดตัวของสปริงของวัตถุที่ติดสปริงครับนุครับมันเป็นอย่างไรหนูลองตั้งสติอ่านโจทย์ดูครับเขาว่าไงนะครับ เอางี้ครูเล่นให้หนูดูก่อนนะครับโจทย์แนวนี้ ไอ้ข้อนี้เขาบอกว่าเรามีมวล2ก้อนนะครับขนาด2กิโลและ4กิโลครับมวลก้อนที่1นี่2กิโลนะครับและไอ้มวลก้อนที่2นี่4กิโลกรัมอย่างนี้ครับ และไอ้ตอนแรกเนี่ยนะครับมันอยู่นิ่งๆทั้งคู่ทั้งมวล2ทั้งมวล4ที่อยู่นิ่งๆเลยนะครับ ก็แสดงว่าความเร็วต้นทั้ง2ก้อนมีค่าเป็น0ครับทั้ง2ก้อนเลยนะครับความเร็วเริ่มต้นเป็น0แล้วก็มีสปริงอัดไว้ตรงกลางครับเอาสปริงมาอัดไว้ตรงกลางเลยนี่คือสภาวะตอนก่อนจะปล่อยก่อนจะดีดครับหนูครับเอาสภาพเริ่มต้นเป็นเช่นนี้ ถัดจากนั้นครับหนูครับ เขาก็ปล่อยให้สปริงเนี่ยมันดีดมวลทั้งสองออกจากกันอีตอนแรกนี่มันมีสปริงอยู่ตรงกลางนะครับหนูถัดจากนั้นปล่อยให้สปริงมันดีดมวลออกจากกัน มวลทั้งสองก้อนเนี่ยเวลามันโดนสปริงดีดนะครับมันจะวิ่งสวนกันนะครับ คือไอ้มวล4นี่จะวิ่งไปข้างหน้าแต่ไอ้มวล2นั้นหนามจะต้องวิ่งมาข้างหลังอย่างนี้ครับหนูครับมีมวล2ก้อนเหมือนเดิมนะครับแต่มันจะโดนดีดแล้ววิ่งไปคนละทางเขาถามอย่างนี้ เขาถามว่าถ้าความเร็วหลังดีดของมวล2กิโลมีค่าเป็น10ความเร็วของไอ้มวลก้อนแรกเนี่ยมีค่าเป็น10ถามครับความเร็วของไอ้มวลก้อนที่2 4กิโลกรัมนั้นจะเป็นเท่าใดความเร็วหลังดีดของไอ้มวล4กิโลกรัมอันที่2เนี่ยมันจะมีค่าเป็นเท่าใดครับหนูครับ เอ้าครูวาดลงวาดรูปออกมาก็จะได้ประมาณนี้เอ้าหนูลองวาดรูปไปมันทันครูสิครับ จริงๆแล้วกระบวนการคิดก็ยังเดิมๆนะครับคือมันต้องวาดรูปก่อนนะครับหนูแล้วมันต้องมี2รูปนะครับก่อนซะอันหลังซะอันมันต้องมี2รูปครับหนูครับ เพียงแต่ว่าไอ้ข้อนี้อีตอนก่อนนี่มันมีความเร็วเป็นศูนย์คือมันอยู่นิ่งๆทั้งคู่เลยและอีตอนหลังเนี่ยไอ้ตัวหนึ่งดีดไปข้างหน้าอีกตัวหนึ่งจะดีดมาข้างหลังนะครับ วาดรูปออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ทีนี้ครับหนูมีอะไรที่หนูต้องใส่ใจระวังอย่างหนึ่งครับคือ ไอ้ตัวเนี่ยมันโดนดีดมาข้างหลังมันพุ่งมาข้างหลัง ความเร็วที่มีทิศย้อนมาข้างหลังเนี่ยมันต้องใส่เครื่องหมายลบนะครับมันต้องมีค่าติดลบนะครับเพราะฉะนั้นความเร็ว10ตัวนี้หนูอย่าลืมใส่ลบด้วยนะเพราะมันดีดมาข้างหลังโอเคไหมครับแล้วเขาให้หนูหาความเร็วอันที่สองหาความเร็วอันที่สองหลังดีด ทำไงล่ะ เข้าสู่ขั้นตอนที่2ครับทำเหมือนเดิม ก็คือให้หนูเอามวลคูณกับความเร็วทีละอันไปครับไอ้นี่มวล2ความเร็ว0ก็เอา2คูณ0ไอ้นี่มวล4ความเร็ว0หนูก็เอา4คูณ0นี่เป็นโมเมนตัมก่อนดีด แล้วไอ้ตัวนี้มวล2ความเร็วลบ10เอาก็ต้องเอา2คูณลบ10นะครับติดลบด้วยติดลบด้วยส่วนไอ้นี่มวล4ความเร็วไม่ทราบความเร็วไม่ทราบก็ติดเอาไว้เป็น v2 เอาก็ใส่ไปมวล4ความเร็ว v2 ครับหนูครับนี่เป็นโมเมนตัมตอนหลังก็เอาไปบวกกันไว้เอาไปรวมกันไว้นะครับ เอาเสร็จแล้วโมเมนตัมก่อนกับหลังมันต้องเท่ากันหนูก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปแล้วแก้สมการหนูจะหา v2 ได้จะหาความเร็วหลังดีดก้อนที่2ได้โอเคนะครับ เล่นเองเลยครับหนูตอบเท่าไหร่ว่ากันไป ไหนได้เท่าไหร่ครับหนูได้เท่าไหร่2คูณ0ก็เป็น0นะครับ4คูณ0ก็ได้0เนาะไอ้นี่ก็เอา2คูณลบ10กลายเป็นลบ20ครับไอ้นี่ก็จะกลายเป็น 4v2 20อยู่เป็นลบย้ายมาเป็นบวกครับหนูครับเอาก็จะมาเป็นบวก20อย่างนี้นะครับแล้วเอาวสานครับหนูย้าย4ครับจากคูณลงมาหารมันก็จะได้ว่า v2 มีค่าเท่ากับ20หาร4หารโดยดีได้ v เป็น5เมตรต่อวินาที นี่แสดงว่าหลังโดนดีดนะครับไอ้ก้อนที่2เนี่ยมันจะมีความเร็วเป็น5แล้วมีค่าเป็นบวกเอาทำไมเป็นบวกครับหนูทำไมเป็นบวกเอาก็มันพุ่งไปข้างหน้าไงใช่ไหมครับมันพุ่งไปข้างหน้ามันนั้นหนาก็เลยต้องมีค่าเป็นบวกอย่างนี้ครับหนูครับจบครับความเร็วหลังโดนดีดก้อนที่2เป็น5เมตรต่อวินาที อีกสักข้อไหมครับหนูครับ ไอ้โจทย์ประเภทเอาสปริงไปดีดเนี่ยนะครับหนูครับเอาลองดูครับแต่ไอ้ข้อนี้ก็มีอะไรแปลกมาหน่อยนึงนะครับ หนูค่อยๆตั้งสติอ่านโจทย์แล้วก็วาดรูปก่อนครับหนูครับไอ้นี่เขาก็วาดมาให้หน่อยนึงละหนูก็วาดต่อให้มันเยอะๆนะครับ เอางี้โจทย์ข้อนี้จะแปลกไปนิดอาจจะต้องใช้ประสบการณ์คิดสักหน่อยหนูดูครูนะอย่าเพิ่งลอกตามคนนะครับ ข้อนี้หนูมันมีมวลก้อนที่1นะครับขนาดเท่ากัน1กิโลกรัมส่วนไอ้มวลก้อนที่2น่ะมีค่าเป็น m ใหญ่แล้วมันมีค่าเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้นะครับมวลก้อนที่2 m ใหญ่นี่เป็นอะไรยังไม่รู้ครับ อีตอนแรกนี่อยู่นิ่งๆทั้งคู่อ่ะความเร็วต้นอันที่1ก็เป็น0อันที่2ก็เป็น0ครับความเร็วต้นเป็น0ทั้ง2อันเลยครับแล้วมีสปริงอัดไว้ตรงกลางมีสปริงอัดไว้ตรงกลางนี่คือสภาวะตอนก่อนจะดีดครับหนูครับตอนเริ่มต้นครับตอนก่อนก็เป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วตอนที่2ครับตอนที่2เนี่ยมวลก้อนแรกก็ยัง1กิโลมวลก้อนที่2ก็ยังเป็น m นะครับแต่ว่ามันโดนดีดออกจากกันครับโดนดีดจากกันตัวหนึ่งดีดไปข้างหน้าส่วนอีกตัวหนึ่งก็ดีดมาข้างหลังอย่างนี้ครับอย่างนี้ ทีนี้ครับมันมีอะไรที่หนูจะต้องจดจำใส่ใจเป็นประสบการณ์เขาบอกว่า หลังดีดนะครับหลังดีดมวล m ใหญ่เนี่ยมันจะมีอัตราเร็วเป็น1ใน4ของมวล1กิโลกรัม มวล m ใหญ่คืออันนี้ครับมวล m ใหญ่คือนี้จะมีความเร็วแค่1ใน4ของมวล1กิโลกรัมอันนี้ครับหนู เจอโจทย์อย่างนี้หนูครูแนะนำให้หนูทำการสมมุติทันทีให้สมมุติทันทีสมมุติอะไร ครูขอสมมติว่าความเร็วหลังดีดของไอ้มวลก้อนนี้มีค่าเป็น x เท่าไหร่ไม่รู้ครับเท่าไหร่ไม่รู้ครูสมมุติเป็น x โจทย์ก็ไม่ได้บอกนะครูเลยสมมติเอาสมมติว่าไอ้มวลก้อนนี้มีความเร็วเป็น x ถ้าเช่นนั้นความเร็วของไอ้มวลก้อนนี้นะครับมวลก้อนนี้มันมีค่าเป็น1ใน4ของ x ไอ้ก้อนเนี้ยก้อนที่2เนี่ยมันมีค่าความเร็วเป็น1ใน4ของ x นั่นแสดงว่าไอ้ก้อนที่2มีความเร็วเท่ากับเศษ1ส่วน 4x นั่นเองครับ สมมุติความเร็วไอ้ก้อนนี้มีค่าเป็น x นะครับไอ้นี่มีค่าเป็น1ใน4ก็คือ1ส่วน 4x นั่นเองเคยไหมเคยไหม ถ้าใช้วิธีสมมุติเนี่ยหนูจะได้ความเร็วทั้ง v1 v2 เลยครับ v1 เป็น x v2 เป็น1 4x แต่ว่า ความเร็วที่ไปข้างหน้าต้องใส่บวกความเร็วที่ถอยมาหลังย้อนมาหลังต้องใส่ลบเพราะนั้นตัวนี้เลยติดลบ x ตัวนี้เป็น1ส่วน 4x เคยไหมเคยไหม เอาแค่นี้ครับหนูครับครูวาดรูปออกมาแล้วได้อย่างนี้หนูลองวิเคราะห์อีกทีสิครับหนูครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหา m ใหญ่ตัวนี้อยากรู้ว่า m ใหญ่นี่มีค่าเท่าไหร่อุ้ยอันนี้ไม่ยากละอันนี้ไม่ยากละนะครับ วาดรูปก่อนวาดรูปก่อน เวลาหนูวาดรูปพวกนี้อย่าพยายามตั้งหน้าตั้งตาลอกครูนะครับหนูค่อยๆนั่งคิดเองทีละนิดทีละนิดเพราะว่ามันต้องค่อยๆสะสมประสบการณ์นะครับ หนูมานั่งลอกครูนี่มันไม่ซึมซับ เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรเหลืออยู่ในหัวแล้วเดี๋ยวก็คิดไม่ออกหนูไปนะค่อยๆคิดเองนะครับ เสร็จแล้วถัดจากนั้นเราจะหา m ตัวนี้ล่ะหาไงว่าจะหา m นี่หาไงว่าทำเหมือนเดิมครับขั้นที่2ทำเหมือนเดิมก็คือหนูก็ต้องค่อยๆเอามวลนะครับคูณความเร็วทีละอันครับไอ้นี่มวล1ความเร็ว0ครับก็เอา1คูณ0ไอ้นี่มวล m ใหญ่ความเร็ว0นะครับก็เอา m ใหญ่นะครับคูณกับ0เข้าไปนะครับ ส่วนไอ้นี่นี่มวล1ครับความเร็วลบ x ก็ต้องเอา1คูณกับลบ x อย่างนี้ครับหนูไอ้นี่นี่มวล m ใหญ่ความเร็ว1ส่วน 4x ก็เอา m ใหญ่คูณ1ส่วน 4x อย่างนี้ครับหนูครับ และไอ้นี่เป็นโมเมนตัมตอนหลังเอาไปบวกกันนี่เป็นโมเมนตัมตอนก่อนก็เอาไปบวกกันเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปวางกลางนะครับหนูครับแล้วหนูก็แก้สมการครับเดี๋ยวหนูจะหา m ตัวนี้ได้จะหา m ใหญ่ตัวนี้ได้ลองแก้สมการนิดๆครับหนู ได้ไหมได้ไหมได้ m ใหญ่สักเท่าใดครับหนูครับ ไอ้นี่ก็เอา1คูณ0ก็กลายเป็น0นะครับ m คูณ0ก็ได้0อีกแล้วนะครับ1คูณลบ x จะได้ลบ x ครับบวกคูณลบก็ต้องกลายเป็นลบนะครับ x 1ส่วน 4x คูณ m ก็กลายมาเป็น1ส่วน 4mx เสร็จแล้วหนูย้าย x ตัวนี้นะครับจากลบข้ามฟากมาเป็นบวกครับหนูย้ายข้างไปจากลบ x ก็กลายมาเป็นบวก x อย่างนี้ ไอ้ฝั่งนี้ก็จะเหลือแต่1ส่วน 4mx เสร็จแล้วหนูเอา x ตัด x ได้เอาเปลี่ยนสีปากกาหน่อยๆนะเอา x ตัด x ได้หายเลยครับย้าย4จากหารขึ้นมาเป็นคูณเอาหนูจะได้ m ใหญ่มีค่าเป็น4 dd นี่เองเพราะนั้นตอบแล้วหนูตอบว่าไอ้มวล m ใหญ่ตัวเนี้ยมวล m ใหญ่ตัวเนี้ยจะมีขนาดเท่ากับ4หน่วยต้องเป็นกิโลกรัมครับหนูมวลจะต้องมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบนะครับมวล m ใหญ่นั้นไซส์มีค่าเท่ากับ4กิโลกรัมจบเรียบร้อยครับหนูครับ อีกสักข้อนะครับหนูครับก็ยังเป็นโจทย์เกี่ยวกับการดีดตัวอยู่ครับหนูครับหนูลองค่อยๆตั้งสติอ่านโจทย์แล้วลองวาดรูปดูครับหนูลองนะครับ เอางี้ครูวาดรูปให้ ไอ้โจทย์ข้อนี้เนี่ยหนูมันมีปืนนี่มีปืนนี่แล้วก็มีลูกกระสุนปืนด้วยนะครับมีลูกกระสุนปืนด้วย ไอ้ลูกกระสุนปืนเนี่ยนะครับมีมวลเท่ากับ 0.002 กิโลกรัมส่วนไอ้ตัวปืนเนี่ยนะครับมีมวลเท่ากับ2กิโลกรัมเต็มๆอ้าว M1 นี่ก็คือมวลของปืนนะครับ M2 นี่มวลลูกกระสุนปืนนะครับหนูครับ เสร็จแล้วอีตอนแรกก่อนจะยิงนะครับก่อนจะยิงมันก็อยู่นิ่งๆทั้งคู่ครับลูกกระสุนปืนก็อยู่นิ่งๆปืนก็อยู่นิ่งๆเพราะมันยังไม่ทันได้ยิงนะครับก่อนจะยิงยังไม่ทันได้ยิงความเร็วของปืนก็เป็นศูนย์ความเร็วลูกกระสุนก็เป็นศูนย์ครับหนูครับ U2 นี่คือความเร็วต้นลูกกระสุนปืนนะครับ U1 ความเร็วต้นของตัวปืน เอานี่คือสภาวะก่อนจะยิงแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับหนูครับ เอาทีนี้มันมีหลังยิงอีกสี่ หลังยิงเนี่ยหนูเขาบอกว่าไอ้ลูกกระสุนปืนครับที่มันมีมวลนะครับเท่ากับ 0.002 กิโลกรัมนั่นน่ะมันพุ่งไปข้างหน้าครับพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วหลังยิงมีค่าเป็น 1,000 เมตรต่อวินาที เอาถ้าพุ่งไปข้างหน้าก็อย่าลืมใส่เครื่องหมายเป็นบวกนะครับหนูความเร็วลูกกระสุนปืนไปหน้านี่อย่าลืมใส่ค่าเป็นบวกเขาถามตุ่มเดียวครับ หลังยิงแล้วไอ้ปืนที่ว่ามีมวล2กิโลกรัมเนี่ยมันจะมีความเร็วเท่าไหร่ครับให้หาความเร็วของตัวปืนหลังยิงว่าง่ายๆก็คือให้หนูหา V1 ครับให้หา V1 ความเร็วปืนหลังยิงครับหนูครับเอาวาดรูปได้อย่างนี้ หนูลองตั้งสติวาดเองนะ อย่าลอกครูนะห้ามลอกครูนะตั้งสติวาดเองนะเสร็จแล้วหา V1 ครูว่าหลายคนทำเองได้ละครับเห็นร่องเห็นรูปนี่หลายคนทำเองต่อได้ละหา V1 ได้ละเอาลองดูลองดู นี่แล้วหนูไปไปมามาเนี่ยมันจะยากอีตอนวาดรูปเนี่ย แต่ถ้าหนูวาดรูปเสร็จนะคำนวณนี่โคตรง่ายเลยครับบวกลบคูณหารกันง่ายๆเลยเรื่องเนี้ย วาดรูปก่อนหนูพยายามวาดเองนะครับเสร็จแล้วคำนวณต่อเลยครับหา V1 ครับความเร็วตัวปืนหลังยิง เอาได้หรือยังครับได้ V1 ยังความเร็วหลังยิงของปืน หนูก็เอามวลคูณความเร็วไปทีละอันครับ อันที่หนึ่งนี่ปืนครับตัวปืนมวล2ความเร็ว0ก็เอา2คูณ0อีกอันครับกระสุนปืนครับกระสุนปืนนี่มวล 0.002 ความเร็ว0เอาคูณเข้าไป2ตัวนี้เป็นก่อนจะชนก็เอาไปรวมกันไว้นะครับ หลังชนครับไอ้นี่มวล2ความเร็ว V1 V1 นี่เรายังไม่รู้ก็ติดไว้ก่อนเนาะยังไม่รู้ก็ติดเอาไว้นะครับหนู ส่วนไอ้นี่มวล .002 ความเร็ว1,000ครับก็เอา .002 คูณ 1,000 ไอ้นี่เป็นโมเมนตัมตอนหลัง และโมเมนตัมก่อนกับหลังมันต้องเท่ากันนะครับหนูก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปวางกลางซะหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วหนูก็นั่งแก้สมการไป เอาแก้เลย2คูณ0ได้0 .002 คูณ0 0คูณก็เป็น0อยู่ดีเนาะหนูเนาะเท่ากับไอ้นี่ก็เป็น2 v 1 .002 คูณ1,000คูณแล้วนั้นได้2ครับ .002 คูณ1,000นะครับคูณแล้วได้2เสร็จแล้วย้ายข้างสักติด2นี่อยู่เป็นบวกย้ายมาเป็นลบครับอยู่เป็นบวกนะครับย้ายข้ามฝั่งมาเป็นลบเอาก็จะกลายเป็นลบ2เท่ากับ2 v 1แล้วหนูย้าย2ลงมาหารครับอยู่เป็นคูณครับเอาลงมาหารครับก็จะเป็นลบ2หาร2อุ้ยแล้วมันได้อะไรครับ2หาร2ได้1แต่ติดลบเพราะฉะนั้นกรณีสุดท้ายจะได้ v 1เป็นลบ1ครับ นี่แสดงว่าหลังยิงเนี่ยไอตัวปืนจะมีความเร็วเป็นลบ1เมตรต่อวินาทีความเร็วของปืนนี่จะมีค่าเป็นลบ1เมตรต่อวินาทีเฮ้ยทำไมติดลบวะความเร็วตัวปืนทำไมมันติดลบวะ เหตุที่ความเร็วปืนติดลบเพราะมันจะเด้งถอยหลังครับมันจะดีดถอยหลัง นี่เป็นธรรมดาเลยครับเวลาที่หนูยิงปืนโป้งโป้งโป้งเนี่ยใครไปเรียนรอดอนี่เดี๋ยวเขาให้ยิงปืนเนี่ย ทันทีที่ลูกกระสุนปืนโดนยิงไปข้างหน้าไอ้ตัวปืนเนี่ยมันจะดีดมาข้างหลังตลอดนะครับ ปืนจะดีดมาข้างหลังความเร็วถอยหลังมันเลยติดลบอะหนูมันเลยติดลบเพราะฉะนั้นเครื่องหมายลบแสดงว่าปืนเนี่ยจะดีดมาข้างหลังดีดมาข้างหลังเร ลองมาเล่นอีกสักข้อครับหนูเกี่ยวกับไอ้การดีดตัวเนี่ยนะครับหนูครับอ้าวหนูลองดูข้อนี้ครับเขาว่ายังไงหนูลองพยายามวาดรูปเองสิครับหนูครับสำคัญมากครับการวาดรูปเนี่ยค่อยๆฝึกนะครับ ไอ้ข้อเนี้ยหนูเขาบอกหนูว่าเรามีจรวดนี่จรวดอย่างนี้นี่ขีปนาวุธจรวดนี่ แล้วมันมีมวลนะครับมีมวลเท่ากับ 7,500 กิโลกรัมอันนี้เริ่มต้นนะครับ แล้วมันพุ่งไปข้างหน้าครับด้วยความเร็วเริ่มต้นก็คือตัว u นะครับมีค่าเท่ากับ150 เมตรต่อวินาทีอันนี้พุ่งไปข้างหน้าก็อย่าลืมใส่เครื่องหมายเป็นบวกนะครับอันนี้คือตอนก่อนที่จะระเบิดครับก่อนจะระเบิดก็เป็นอย่างนี้นะครับหนูครับ ทีนี้หลังระเบิดครับหนู เขาบอกว่าอีตอนหลังระเบิดเนี่ยมันเกิดแตกเป็น2ชิ้น2ส่วนครับหนู ไอ้ส่วนที่1เนี่ยส่วนที่1เนี่ยมันจะมีมวลเท่ากับ 4,000 กิโลกรัมนะครับส่วนแรกนะครับมวล 4,000 แล้วยังคงพุ่งไปทางขวาคือไปข้างหน้าด้วยความเร็วหลังระเบิดเนี่ยนะครับเท่ากับ250 เมตรต่อวินาที ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนั้นส่วนที่2ชิ้นหางนั้น เอ๊ะมันจะมีมวลเท่าไหร่หนูว่าไอ้ชิ้นที่เหลือชิ้นที่2นี่มันจะมีมวลเท่าไหร่หนูว่า ก็มวลรวมทั้งหมดมัน 7,500 ไอ้นี่ 4,000 แล้วแสดงว่ามวลที่เหลือก็ต้องเหลือ 3,500 กิโลกรัมเคยไหมเคยไหมเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่2เนี่ยนะที่หลุดออกมานะครับจะมีมวล 3,500 เขาถามตุ่มเดียวครับว่าและไอ้ชิ้นที่2นี่มันจะมีความเร็วหลังระเบิดเท่าไหร่ครับความเร็วหลังระเบิดชิ้นที่2นี่มีค่าเท่าไหร่ว่าง่ายๆก็คือให้หนูหา V2 ครับนี่คือสภาวะหลังระเบิดแล้วนะครับนี่หลังระเบิดเป็นเช่นนี้และให้หนูหา V2 ครับ เอาทำไงต่อเล่นไงต่อหนูลองดูสิครับ อีกขั้นที่ยากก็คือการวาดรูปนี่แหละครับหนูแต่ถ้าวาดรูปเสร็จนะไอ้ที่เหลือก็สบายๆครับ เสร็จแล้วขั้นที่2เหมือนเดิมครับหนูก็เอามวลคูณความเร็วทีละอันทีละอันนะครับอันแรกนี่มวล 7,500 นะครับความเร็ว150เอาคูณกันเข้าไป อันหลังกับอันหลังก็มีอันนี้กับอันนั้นนะครับ ไอ้นี่มวล 3,500 ความเร็วยังไม่รู้นะครับก็ติดเอาไว้ก่อนความเร็วชิ้นที่2นี่ติดเอาไว้ก่อนนะครับส่วนอีกอันหนึ่งนั้นมวล 4,000 ความเร็ว250ก็คูณกันเข้าไปครับหนู 4,000 นะครับคูณ250เขาให้หนูหา v2 ตัวนี้ครับความเร็วชิ้นที่2หลังระเบิดให้หา v2 ตัวเนี้ยก็ต้องแก้สมการหน่อยนึงครับเอาไหนหนูโชว์ฝีมือในการแก้สมการมาสิครับเอาทำเองเลยทำเองเลยโชว์เลยโชว์เลยนะครับแก้ไง จริงๆแล้วหนูจะแก้สมการตัวเนี้ยหนูบวกลบคูณหารเอาตรงๆก็ได้นะครับแต่ตัวเลขมันเยอะตัวเลขมันเยอะเล่นกันเป็นแสนเป็นล้านตัวเลขมันเยอะ ถ้าจะให้มันง่ายนะครับหนูครูแนะนำหนูลองทำงี้ อันดับแรกครับหนูเอา100หารตลอดก่อนนะครับเอา100หารตลอด ถ้าหนูเอา100หารตลอดนะมันจะตัดศูนย์เนี่ยตัดศูนย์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 เห็นไหมมันจะเหลือน้อยลงครับเนี่ยเอาศูนย์ศูนย์ตัดศูนย์ศูนย์เห็นไหมเหลือน้อยลงศูนย์ศูนย์ตัดศูนย์ศูนย์ก็เหลือน้อยลงเห็นไหมเห็นไหมมันจะเหลือตัวเลขน้อยลง เฮ้ยยังไม่สาแก่ใจเนี่ยเอา5หารตลอดอีกตัวก็ได้เอา5หารตลอดอีกตัวก็ได้เอา5หารทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ตัดครับ5 3 15 5ตัด0ได้0ตรงนี้ก็จะเหลือแต่75คูณ30เอาตัวเลขเหลือน้อยลงครับน่ารักน่ารักส่วนอันนี้เอา5ตัดครับ5 7 35 5ตัด35ได้7นะครับก็กลายเป็น 7v2 นะครับบวกครับอันนี้เอาไม่5ตัดครับ5 5 25 5ตัด0ได้0มันก็จะเหลือ40คูณกับ50จริงไหมครับเหลือ40คูณ50เอาเหลือเท่านี้หนูเอาต่อสิเห็นไหมตัวเลขมันเหลือน้อยลงอ่ะน่ารักขึ้นเยอะเลยครับหนูน่าเล่นขึ้นแยะเลย อย่าพยายามไปกดเครื่องคิดเลขให้สนั่นนะครับบางคนนี่มันก็คิดอะไรมากดเครื่องคิดเลขลูกเดียวครับหนู ว่าเดี๋ยวเราจะคิดไม่เก่งเดี๋ยวจะหารเลขคูณเลขไม่ชำนาญครับเพราะฉะนั้นฝึกหัดตัดทอนเอานะครับ อันนี้ก็คูณธรรมดาครับหนูเอา30คูณ75ชักศูนย์ลงมาก่อนเอาชักศูนย์ลงมาแล้วเอา3คูณ3 5 15ทด1 3 7 21ก็กลายเป็น22นะครับไอ้นี่ก็กลายเป็น 7v2 นะค่อยๆคิด40คูณ50ก็ได้ 2,000 ครับลองคูณดูนะครับได้ 2,000 เสร็จแล้วย้าย 2,000 ข้ามฟากจากบวกมาเป็นลบไม่รู้จะทำตรงไหนนะเอาตรงนี้หน่อยนึงแล้วกันนะหนูเอาตรงนี้หน่อยนึง เอา 2,000 ข้ามฟากไปลบเหลืออะไรครับเหลือ250เท่ากับ 7v2 แล้วย้าย7ไปหารครับ7ไปหารหนูก็จะได้ v2 มีค่าเป็น250หาร7ใครว่างๆก็นั่งหารไปนะครับตรงนี้สุดท้ายจะได้คำตอบประมาณนะครับ 35.7 เมตรต่อวินาทีเป็นบวกครับเป็นบวกบวก 35.7 เมตรต่อวินาที นี่ก็แสดงว่าหลังระเบิดนะครับไอชิ้นส่วนอันที่2นั่นน่ะมันจะมีความเร็วเป็นบวก 35.7 ครับหนู เครื่องหมายเป็นบวกแสดงว่ามันพุ่งไปข้างหน้า หลังระเบิดเนี่ยไอชิ้นส่วนที่2นี่ยังพุ่งไปข้างหน้าแล้วมีความเร็วนั้นนะ 35.7 เมตรต่อวินาทีไปข้างหน้าด้วยโอเคนะครับจบแล้วครับหนูลองดูนะครับ